สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมในช่องของบ้านสวนสองเรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้บ้านสวนสองเราก็มีทริปรวบรวมเกี่ยวกับเทคนิคการดูแล ผลไม้ในสวนของ ของท่านนะครับทุกคนนะเพื่อให้เป็น เป็นความรู้กันแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะฮะทุเรียน ปลอดสารนะครับ อายุประมาณเข้าปีที่สองนะครับ แล้วก็เห็นสังเกตนะโคนผมก็คุมไว้ตลอดเพื่อรักษาความชื้น ทุเรียนนี้ไม่โดนยานะฮะไม่โดนเคมี ใช้สารกำจัดวัชพืช กำจัดแมลงไล่แมลงต่าง จากสูตรแล้วทำเองนะครับ เห็นไหมฮะใบงอกงามเจริญดีไหมแตกออกดอกดี หลักๆก็คือในช่วงเวลาเนี้ย เขาร้อน ก็ต้องคุมโคนเพื่อรักษาความชื้นเอาไว้นะครับ <coughs> ดูดูดอกฮะเดี๋ยวดูใบสิครับมา ไม่ใช้ปุ๋ยเลยไม่ใช้ปุ๋ยใช้ยาเลยนะใบเติบโตไม่มีแมลงมารบกวนเลย เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าเทคนิคนี้เราได้มายังไงทำยังไงครับ สารกำจัดแมลงไล่แมลงที่ไม่ต้องใช้เคมี นะครับ แล้วก็พวกฮอร์โมนพวกปุ๋ยต่างๆเราใช้ อะไรมาทำอะไรมาบำรุงบำรุงรักษา ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าบ้านสวนของเรามีเทคนิคในการดูแล ผลไม้ในสวนอย่างไรนะครับโดยเฉพาะทุเรียนที่เป็น ผลไม้ที่ popular ที่สุดนะครับ นะแม้แต่ทุเรียนเล็กเนี่ยเราก็จะต้อง คุมโคนเอาไว้เห็นนะแล้วก็เอาสแลนมาคุม เพื่อไม่ให้เขาโดนแดดมากเกินไป โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันครับว่าวันนี้บ้านสวนของเรามี เรื่องของ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะครับ มาเพื่อใช้เป็นตัวบำรุง แล้วก็เป็นปุ๋ยทางใบให้กับ อของทุเรียนแล้วก็ไม้ผลไม้ดอกต่างๆนะ ก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างเห็นไหมก็มีไปตามภาระ <laughs> โอเคนะ ก็เลยถือโอกาสพาชมสวน ไปในตัวด้วยฮะว่าเนี่ยสวนของเรา เห็นไหมครับอันนี้ส้มโอนะครับ ใบใหญ่ใบหนา ไม่มีแมลงรบกวนเลย ไม่เคยโดนยานะเนี่ย ใช้แต่สารกำจัดแมลงที่เรา ทำขึ้นมาเองนะครับ ปุ๋ยก็ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมชาติทั้งนั้นนะครับ สวนทุเรียนนี่เป็นทุเรียนใหญ่ด้านบนทุเรียนใหญ่นะฮะคุมโคนให้น้ำตลอด ไม่มีคำว่าอดน้ำแล้วก็ ดูดอกดูผลใช่ไหม ดอกออกไป เป็นอาทิตย์แล้วฮะทยอยออกทุกคืนเลย ก็ตอนนี้ก็ดอกร่วงไปแล้วก็เป็นหางแย้แล้วฮะ กำลังเข้าสู่ระยะหางแย้ แล้วก็จะพัฒนาเป็นผล นี่ครับ ใบไม่สวยนะเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเขา อาจจะมีปัญหาเรื่อง ใบไหม้ราน้ำค้างพวกนี้นะแต่ก็เรารักษาดูแลเขาอยู่นะครับ นี่นะครับ เกษตรอินทรีย์ ทุเรียนก็ออกลูกได้โดยไม่ต้องพึ่งพา สารเคมีไม่ต้องฉีดยาพ่นยา ทั้งสวนทั้งแปลงเนี่ยเราใช้ อินทรีย์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปดูนี่การทำฮอร์โมน น้ำซาวข้าวเทคนิคง่ายๆที่ มีอยู่ในครัวเรือนเนี่ยเอามาใช้ มาเป็นประโยชน์แล้วก็ ช่วยบำรุงรักษาต้นไม้ให้เขาเจริญเติบโตนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนที่จะมาดูการทำฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะฮะเดี๋ยวผมก็จะแนะนำสิ่งที่เราใช้ในสวนของ บ้านสวนสองเราเหมือนกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในแกลลอนตรงนี้นะฮะแกลลอนนี้ก็จะเป็น น้ำส้มควันไม้ไล่แมลงนะฮะไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ย อันนี้ก็เป็นน้ำขี้เถ้าถ่านที่เราหมักเอาไว้นะผมมีประมาณ เกือบห้าสิบขวดทำครั้งเดียวได้ได้ตลอดใช้ทั้งปีนะครับแล้วก็นี่ ลูกยอ ลูกยอนี้เดี๋ยวจะทำการหมักทำเป็นไล่แมลงเหมือนกันนะครับแต่ละตัวก็ ไล่แมลงไม่แตกต่างกันไปอันนี้กลุ่มของพวกสารชีวภาพชีวพันธุ์ที่เราใช้กำจัดแมลงไล่แมลงนะครับส่วนนี้เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่ง อันนี้คือเห็นเห็นก็คงจะทราบนะครับว่าอันนี้คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะใช้ไปครึ่งขวดแล้วนะผมทำไปประมาณสามสิบขวด นะครับ แล้วนี้ไฮไลท์วันนี้ครับที่จะแนะนำของในครัวเรือนในบ้านของคุณ สามารถมาทำมาใช้เป็นฮอร์โมน นะครับในการ <coughs> ในการ บำรุงรักษาต้นไม้ให้ เจริญงอกงามนะนี่ครับใช้ไว้แบบพ่น ดอกนะฮะเพื่อออกดอกเพื่อให้เบิดใบเจริญเติบโต การ ดูดน้ำไปใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้คือเห็นนะอันดับแรกคือที่นี่ก็คือน้ำซาวข้าว ซึ่งเก็บเอาไว้อันนี้เก็บไว้สองวันสามวันนะครับแล้วแช่เย็นเอาไว้แล้วก็เข้ามาใช้ทำทีหนึ่งนะฮะ มันจำเป็นต้อง ทำวันต่อวันนะครับถ้าได้มาก็สาวๆแล้วก็เอาใส่ใส่ อันเนี้ย เก็บเอาไว้แช่เย็นไว้ก่อนก็ได้นะครับจะเป็นน้ำ ข้าวอย่างอื่นก็ได้ฮะข้าวไรเบอรี่ ข้าวกล้องนะฮะหรือ ข้าวเหนียวก็ได้ทั้งหมดนะครับส่วนตัวนี้คือตัวหลักก็คือ จุลินเอ่อตัวนมเปรี้ยวฮะเพื่อใช้เป็นจุลินทรีย์ในการที่จะ ทำปฏิกิริยาให้เกิด ประโยชน์แล้วก็ ใช้ในการบำรุงนะครับส่วนอันนี้คือน้ำตาลเพราะสูตรของเกษตรเนี่ยเกษตรเนี่ยกรมส่งเสริมเนี่ยเขาจะมีแค่สองตัวนี้เองคือน้ำตาลกับ กับน้ำซาวข้าวแล้วก็ หมักเอาไว้หนึ่งเดือนนะฮะแต่ของผมก็จะมี ตัว นมเปรี้ยวเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับมาช่วยแล้วก็ทำให้เวลาเวลาในการหมักเราจะลดลงแค่อาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง บางคนก็อาจจะใช้ กระทิงแดงหรือพวก เครื่องดื่มบำรุงกำลังมาเพิ่มเข้าไปด้วยแล้วก็บางคนก็ใช้ในส่วนของ ผงชูรสก็เพิ่มแล้วแต่นะแล้วแต่สูตรบางคนนะครับยิ่งมากวัตถุดิบก็คุณประโยชน์ก็มากขึ้นเพราะพวกนี้ในกลุ่มพวกนี้เป็นเป็นพวก เป็นสารบำรุงทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราทำ ผสมยังไงมาดูพิธีการผสมกัน เอาฮะเดี๋ยวเราแนะนำส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตอนนี้เราก็จะมาทำการ เรียกผสม ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวหรือ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้วแต่สะดวกนะจะเรียกยังไงก็ได้มันประโยชน์ใช้เหมือนกันก็คือใช้บำรุง ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ ผลแรงต่างได้หมดเอาไปพ่นแล้วก็เขาบำรุงทางใบนะครับ ส่วนผสมเมื่อกี้แนะนำไปแล้วมีสามอย่างนะฮะส่วนตัวเนี้ยนมเปรี้ยวเนี่ย ถ้าเกิดใครหาไม่ได้นะมี เป็นนมเปรี้ยวที่เป็นชนิด ยู เอช ที ก็ได้นะสำเร็จรูปก็ได้แล้วแต่นะฮะอันนี้อันนี้ตัวนี้เป็นแลคโตบาซิลลัสเขาจะเยอะที่สุดเท่าที่มีนะโอเคนะฮะเริ่มต้นที่ ไอตัวคือนี่คือน้ำข้าวนะครับ น้ำข้าวที่เรามีอยู่เนี่ยมันประมาณสักลิตรลิตรหนึ่งเกือบลิตรครึ่งนะฮะโดยประมาณนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะขอเป็นน้ำตาลทรายแดง เริ่มที่เราเอาน้ำตาลทรายแดงนะใส่บางคนอาจจะบรรจุในขวดลิตร ครึ่งก็แล้วแต่นะแต่ผมใส่ในนี่เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวผสมในนี้เลยครับ น้ำตาลทรายแดงนะฮะประมาณ สามช้อน นี่สามช้อนโต๊ะนะสามช้อนแกง ก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันก่อนนะครับ บางคนก็อาจจะใส่นมเปรี้ยวพร้อมกันก็ได้แล้วแต่ไม่ไม่ไม่มีมีผิดมีถูกนะแล้วแต่ว่า ยังไงก็ได้ฮะสุดท้ายแล้วส่วนผสมก็มันก็จะไปรวมกันอยู่ในนี้ อ่าไอ้นี่ นมเปรี้ยวนี้ ขวดนี้มันเจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะเราก็ใส่ประมาณสักครึ่ง เยอะเลย นะประมาณครึ่งหนึ่งนะ เขาจะทำปฏิกิริยากันฮะเนี่ยตัว ตัวจุลินทรีย์นี่แหละตัวประโยชน์นะฮะแล้วก็เขาจะไปทำน้ำตาล ปฏิกิริยากับน้ำตาลนะครับ กับน้ำซาวข้าวเพิ่มคุณประโยชน์ของไอตัวน้ำซาวข้าวเข้ามานะครับทำให้ให้อัปเกรดนะ ทำให้มันมีคุณค่าทางอาหารที่เป็นสารจำเป็นนะเป็นปุ๋ยทางใบเทียบกับต้นไม้ บางคนก็บอกว่าเทียบเท่ากับ ปุ๋ยสูตรสิบหกนะสิบหก หก สิบหก คือ เอ็น พี เค ตัวนี้มีครบเลย แล้วก็มีฮอร์โมนมีวิตามินบำรุงที่มีแร่ธาตุสังกะสีต่างๆที่ทางทาง ต้นต้นไม้ต้องการนะครับเนี่ยเราคนเอาไว้ พอข้าวก็ดีแล้ว แค่เองฮะจบแล้วกระบวนการ เนี่ยแล้วก็หมักแล้วก็ปิดฝาปิดฝานี่ห้ามโดนแสงนะตัวนี้ห้ามโดนแสงไม่เหมือนจุลินทรีย์ ไอ้พวกนี้สังเคราะห์แสงอันนี้โดนแสงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้เก็บเอาไว้ในที่ที่ปกตินะฮะ ไม่ต้องมืดนะฮะอยู่ในอากาศปกตินะแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วจุลินทรีย์ก็ทำงานแล้วแล้วก็ก็มี คุณค่าทางอาหารสำหรับต้นไม้มากแล้วสุดท้ายก็แล้วก็ใส่ น้ำผสมน้ำนะผสมน้ำหนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อห้าสิบก็ได้ฮะแล้วก็ไปพ่น แล้วก็ให้ต้นไม้นั้นแล้วดูการเปลี่ยนแปลงนะประมาณสามวันห้าวันเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนเมื่อกี้เนี่ยทุเรียนก็จะงามเมื่อต้นไม้อื่นก็จะงาม เนี่ยแต่ว่าเราต้องใช้บ่อยๆนะพวกเนี้ย สารพวกเนี้ยเป็นสารชีวภาพชีวพันธุ์ไม่เหมือนไม่เหมือนยาไม่เหมือนยา <coughs> ฆ่าแมลงหรือยาไล่เพลี้ยไล่พวกเนี้ยที่มันเป็นเคมีพวกเนี้ยพอใช้ทีหนึ่งเดือนหนึ่งก็จะ ก็จะพ่นพ่นซ้ำแต่ของเราเนี่ยประมาณห้าวันเจ็ดวันก็ต้องพ่นพ่นบ่อยๆนะครับแล้วก็คือคือสารเคมีไอสารอินทรีย์พวกเนี้ย ใช้ได้บ่อยๆนะครับแต่อย่าใช้เยอะเหมือนกับปุ๋ยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ย ใช้ น้อยๆแต่ใช้บ่อยๆแล้วจะดีไม่ต้องใช้ทีเดียวเยอะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาน็อกปุ๋ย เหมือนกันครับมันจะเป็นอินทรีย์หรือเคมีหลักจากการเดียวกันคือปุ๋ยใช้น้อยๆแต่ใช้บ่อยๆนะครับโอเคฮะอันนี้ก็เป็นทริคดีๆนะฮะแล้วก็เป็นของที่มีอยู่ในบ้าน ทุกบ้านมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องทิ้งโดยเฉพาะคนที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับก็เอามาประยุกต์ใช้ของที่มีในบ้านนะครับบางคนอย่างที่บอกนะบางคนอาจจะเติมเพิ่ม ไอไอไอน้ำเครื่องดื่มบำรุงกำลังหรือจะผงชูรสเพิ่มขึ้นมาจากสามอย่างเป็นห้าอย่างก็แล้วแต่ประโยชน์เหมือนกันหมดนะครับ นะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่เลือกนะตอนนี้เราเอาเท่าที่เรามีนะเรามีสามอย่างเราก็ใช้สามอย่างแล้วก็ความจริงสูตรดั้งเดิมมีแค่สองอย่างเองฮะน้ำซาวข้าวกับน้ำตาลทรายนะของกรมส่งเสริมการเกษตรเขามีแค่นี้แล้วก็ ชาวบ้านนะก็ต่อยอดใส่นู่นใส่นี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็เป็นออกมาเป็นฮอร์โมนหรือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวอย่างที่เห็นนะครับก็โอเคครับก็ฝากกดติดตาม ช่วยกันเป็นกำลังใจในช่องของบ้านสวนสองเราด้วยนะครับจะได้มีเสนอนำเสนอทริคดีๆโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้คือ ลูกยอนะอันนี้ก็เป็นฮอม เนี่ยสารสกัดน้ำลูกยออันนี้อีกตัวหนึ่งฮะเดี๋ยววันหลังทำให้ดูว่าเอาไปใช้ไล่แมลงได้อย่างไรทำอย่างไรนะครับโอเควันนี้ ก็คงจบคลิปแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับมีประโยชน์อะไรก็กลับไปดูในคลิปเก่าๆได้ว่าบ้านสวนสองเรามีกำเนิดเกิดมาอย่างไรแล้วก็มีอะไรบ้างใน กิจกรรมของบ้านสวนสองเราโดยเฉพาะคนที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับจะช่วยให้ท่านมีแนวทางในการที่ทำเกษตรอย่างยั่งยืนและปลอดภัยต่อตัวท่านเองแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับฝากสิ่งแวดล้อมแล้วก็ สังคมดีๆด้วยนะครับก็ขอให้ท่านได้ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรอินทรีย์วันนี้ขอบคุณครับ